โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเราอยากจะให้ทั้งสองคนอะแนะนำตัวกันสักนิดนึงว่าชื่อเสียงเรียงนามเป็นยังไง แล้วก็เรียนคณะไหนมาครับมหาลัยไหนมา
ก็ชื่อยีนครับมาจากคณะนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
ค่ะอายค่ะมาจากมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
โอเค ทั้งสองคนตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่ที่ Woody World เนาะกำลังฝึกงานอยู่ตำแหน่งไหนครับ
ผมนะครับอยู่ Editor ครับของฝ่าย เอส ทู โอ ครับ
ค่ะ Project Coordinate ของ
อืม
เอส ทู โอ ค่ะ
ซึ่ง happy ไหมกับการฝึกงานณตอนนี้
happy นะคะ
อืม
จริงๆก็มันก็เป็นแบบสิ่งที่เราอยากทำจริงๆแล้วมันก็แบบเข้ามาแล้วก็ได้ทำจริงๆคืออันเนี้ยมันเป็นงานที่ใหญ่มากคือเคยฝึกงานมาแล้วหลายบริษัทอะไรเงี้ยแล้วอันเนี้ยมันคือแบบงานที่ใหญ่แบบใหญ่จริงๆระดับประเทศอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยโอเคมันตรงแล้วมันก็แบบได้ประสบการณ์ที่ดี
อืม
ก็ happy ครับ แต่ตอนแรกก็อาจจะแบบเวอร์ๆหน่อยเพราะว่าคือตอนแรกเนี่ยผมเข้ามาไม่รู้มาก่อนว่าตัวเองได้อยู่ เอส ทู โอ คิดว่าได้อยู่แบบมาทำงานมาฝึกงานกับ
อืม
Woody ก็คือแบบอยู่กับ Woody เลยอะไรแบบนี้ พอเข้ามาก็รู้ว่าแบบเอออยู่ เอส ทู โอ ก็แบบตอนแรกก็แบบ
ช็อก
ช็อกช็อกไปหน่อย ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วครับ ปรับตัวได้มาสักพักแล้วแหละ
อ่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยยีนะไม่รู้ว่าได้ฝึก เอส ทู โอ แล้วอายรู้ไหม
จริงๆก็ไม่รู้นะคะ
อ่ะไม่รู้เลย
ใช่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันแต่ก็ก็ก็โอเคเรารู้อยู่แล้วว่าเราได้ฝึกอีเวนต์แต่เราแค่ไม่รู้ว่า
อืม อืม
คือ เอส ทู โอ เลยอะไรเงี้ยใช่
อืมเหมือนเราก็ไม่ได้รู้ว่า เอส ทู โอ เนี่ยอยู่ในองค์กรของ Woody World
คือก็รู้นะคะว่ามันเป็นของพี่วูดดี้แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าปีนี้จัดเออเซอร์ไพรส์เหมือนกันใช่
อ๋อเพราะว่าเขาไม่ได้จัดมาสองปีเนาะ
เหมือนก็จัดปีที่แล้วแต่ก็ตอน
ใช่ปะ
ไม่ไม่ได้จัดที่ไทย
นั้นแบบ
อื
จัดที่อื่น
ใช่จัดที่อื่นใช่
ม แล้วอย่างเงี้ยตอนแรกที่เข้ามาก็มีความช็อกอึ้งๆอยู่นิดนึง
ช็อกสุด
ใช้เวลาปรับตัวเนี่ยนานไหมในการที่กว่าเราจะรู้สึกว่าลงตัวแล้วเริ่มรู้สึกว่าโอเคกับการทำงานที่ได้รับ
ๆของไอก็ประมาณสองอาทิตย์
อืม
แบบก็แบบเริ่มปรับตัวได้อย่างเงี้ยเริ่มแบบเจอเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มปรับตัวได้แล้วก็งานมันก็เหมือนเคยฝึกมาก็แบบลื่นไปได้ไวค่ะ
ส่วนของผมเนี่ยคือผมมาฝึก Editor ใช่ไหม ผมเนี่ยถนัดตัดต่อทางด้าน YouTube มากกว่า แล้วก็พอได้มาอยู่ เอส ทู โอ เนี่ยก็เพิ่งรู้ว่าแบบเขาให้มาตัดพวกคลิป TikTok คลิป Reel ใน ไอ จี อะไรแบบเนี้ยที่แบบใส่ transition เยอะๆ พวกแบบเหมือนคลิป อี ดี เอ็ม อะครับ ตัดตาม beat คลิปเพลงดังๆ mass mass อะไรแบบเนี้ย เราก็แบบช่วงแรกๆอะคลิปแรกที่ตัดอะใช้เวลาแบบนานพอสมควรเลยกว่าแบบจะทำเป็น เพราะว่าแบบเราถนัดทาง YouTube มากกว่าอะไรแบบเนี้ย
รู้สึกแบบว่ามันไม่ใช่ทางเราจนอยากจะเลิกฝึกไปไหม
ตอนแรกๆก็ก็อย่างที่บอกมันไม่ใช่ทางเราใช่ไหม แต่ก็คิดในใจว่าแบบ มันคงจะเป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับตัวเราเนี่ยแหละได้มาฝึกลองอะไรแบบนี้ก็ พอปรับตัวเข้ากับมันได้ก็ ช่วงนี้แบบ
อืม
โฟลว์นะแบบลื่นไปเลยทุกอย่างก็ลื่นไปเลย
อ่า อยากรู้ว่าทั้งสองคนน่ะทำไมถึงเลือกฝึกที่ Woody World ทั้งๆที่มีสถานที่ให้เลือกอีกเนี่ยตั้งมากมาย
แม่คืออยากให้ฝึกที่นี่มานานแล้วตั้งแต่แบบสองสามปีก่อนตั้งแต่แบบช่วงปีสองเนี่ยที่เริ่มฝึกงาน
ทำไมแม่ถึงอยากให้ฝึกที่นี่แม่มีแบบ
แม่เขาเป็นแฟนคลับพี่วูดดี้
อ๋อ
<laughs> แม่คือชอบดูมาก
อ่า
แล้วพอแบบมีโอกาสแม่ส่งส่งแบบลิงก์นี้มาเลยแบบว่าน้องไอไปสมัครสิ
อืมอืม
พอสมัคร พอสมัครพอมาสัมภาษณ์พี่เขาเรียกสัมภาษณ์แม่เริ่มเดียบเริ่มแบบตื่นเต้นละพอพี่เขาตอบรับคือแม่แบบเฮสุดๆชีชอบสุดๆชีดีใจมาก
ก็คือแม่ดีใจมาก ดีใจกว่าที่เราดีใจกว่าเราอีก
ใช่ก็ไม่รู้ว่าใครฝึกแม่หรือเราก็โอเคไม่เป็นไรแม่ชอบ
แล้วตอนนี้เราก็ชอบด้วย
ใช่ชอบชอบชอบ
โอเคแล้วอย่างยีนล่ะทำไมถึงเลือกมาฝึกที่นี่
คล้าย คล้ายๆอายเลยก็คือแบบแม่เหมือนกัน
เฮ้ยแม่เหรอ
<laughs> จริงคือเรายื่นไปหลายที่มากเลยนะ
<laughs>
อืม
เออ
แล้วก็แบบ มีที่ที่ชอบด้วยแล้วก็แบบบอกแม่ว่าเออเนี่ยยื่นไปหลายที่พูดพูดชื่อหลายๆที่ไปแม่ไม่รู้จักพอพูด
อ๋อ
Woody ปุ๊บทำไมไม่เอา Woody ล่ะเอา Woody นะเอาให้ได้
อืม อืม
ใช่แม่รู้จักอยู่ทีเดียว <laughs> แล้วก็เลยแบบเออสมัคร
อืม
ทีนี้แล้วรู้มาว่าอายเนี่ยเรียนที่มมเกษตรศาสตร์เนาะคณะอะไรนะ
ใช่ คณะมนุษยศาสตร์ค่ะสาขานวัตกรรมการท่องเที่ยวและบริการ
การท่องเที่ยว แล้วอายคิดว่าอ่าสิ่งที่เรียนอายเรียนมาเนี่ยกับสิ่งที่ทำอยู่อ่ะมันตรงสายกันมากน้อยแค่ไหน
จริงๆตรงนะเพราะว่ามันคือการท่องเที่ยวและการบริการใช่ไหมแล้วไออ่ะได้เรียนไหม
อืม อ่า
หนึ่งในไมก็คืออีเวนต์เพราะฉะนั้นไอก็จะเรียนอีเวนต์มาโดยเฉพาะ
อืมอืม
แล้วไอก็ฝึกงานอีเวนต์มาตั้งแต่ช่วงปีสองก็คือฝึกอีเวนต์มาตลอดแบบเป็น event marketing สองปีสองบริษัทแล้วปีนี้ก็เพิ่งเป็น project coordinate ของของที่ Woody ใช่
อ่า ก็คือเราก็รู้สึกว่าก็ตรงหลายๆคนถ้ามองถ้าพูดชื่อคณะไปอ่ะหรือสาขาไป
เขาก็อาจจะเอ๊ะว่าแบบเอ้ยท่องเที่ยวมาทำอะไรเพราะว่านี่ไงเพื่อนๆก็ถามเหมือนกันว่าทำไมเข้ามาได้ส่วนเออใช่
เออ อืม เขาทุกคนก็เป็นนิเทศกันหมด เออ
จริงๆจริงๆเราฝึกอีเวนต์มาโดยตรงเหมือนกัน
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
หมายถึงว่าตรงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่า ใช่ตรงแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเพราะว่าที่เรียนมาเนี่ยเรียนสาขาวิทยุโทรทัศน์กับวิทยุกระจายเสียงคือเป็นเกี่ยวกับการผลิตรายการโทรทัศน์รายการวิทยุเลยแล้วก็ที่มาฝึกตัดต่อเนี่ยได้เรียนเกี่ยวกับตัดต่อเนี่ยแค่แบบวิชาเดียวแบบสามหน่วยกิตวิชาเดียวแบบเบื้องต้นแล้วเราเนี่ยชอบตัดต่อก็เลยแบบศึกษาจาก
อืม อืม
YouTube เอาแบบไม่มีในสาขาที่เราเรียนเลย
แล้วทีเนี้ยอยากจะรู้ว่าฝึกงานอะจากตรงเนี้ยเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง
อย่างแรกเลยก็ ประสบการณ์
อ่า
ประสบการณ์คือแบบมันได้มาทำงานจริงๆไม่เหมือนกับตอนแบบอยู่กับเพื่อนที่มหาลัยอันนี้แบบชีวิตวัยทำงานจริงๆเหมือนแบบใบเบิกทางสู่อนาคตวัยทำงานเพราะว่าเราเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเนี่ยตอนนี้เรากำลังก้าวข้ามเป็นวัยทำงานแล้วมันคือแบบ
อืม อืม
ใบเบิกทางที่ดีเลย
ได้หลายอย่างนะจริงๆทักษะที่เข้ามา project coordinate มันทำหลายอย่างมาก
อืม
มันประสานงานมันคุยกับซัพพลายเออร์บางทีเราก็ไปแบบ ไปดู location ไปดูถ่ายแบบ production อะไรเงี้ยคือดูหลายอย่างมากดูภาพรวมเยอะมากคือก็ได้ทักษะเยอะแล้วก็ คิดว่ามันเป็นไปไปแบบ ประโยชน์ต่อทุกๆตำแหน่งเลยอะคือไม่ว่าเราจะจบไปแล้วเราจะไปอยู่ตำแหน่งไหนของอีเวนต์อะไรเงี้ย
อืม
ทักษะตรงเนี้ยมันก็จะไปแบบ adapt เข้ากับตำแหน่งนั้นๆได้จากที่เนี่ยเพราะว่าแบบที่นี่คือให้ทำงานแบบจริงๆเขาแบบไว้ใจเรามากๆให้เราคุยกับซัพพลายเออร์เองให้เราเป็นตัว
อืม
lead เองอะไรเงี้ย
อืม
เขาเชื่อใจเรามากใช่ก็ก็ดีค่ะ
เพราะว่า แล้วมีคนก็พูดว่าถ้าอยากฝึกงานจริงอะให้มาที่นี่ คิดว่าประโยคนี้มันจริงมากน้อยแค่ไหน
จริงอ่ะคือจริงอ่ะใช่คือไม่คิดว่าพี่เขาจะไว้ใจเราถึงขนาดให้เราแบบคุยกับคนที่เราต้องไปแบบเจรจาเรื่องการใช้เงินด้วยหรือว่าแบบไปเจรจาเรื่องการซื้อขายมาลงของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือพี่เขาให้เราคุยให้เรา
อืม อืมอืม
lead ให้เราแบบดูค่าใช้จ่ายเลยด้วยซ้ำก็สำคัญอะไรเงี้ยแบบถ้าเอ้ยถ้าเราผิดพลาดขึ้นมาละอะไรเงี้ยแต่พี่เขาก็ยังไว้ใจอะไรเงี้ยก็แบบก็ดีค่ะใช่
อืม แล้วไอ้การที่ได้ทำงานจริง รวมถึงมันใหญ่อะในบางครั้งอะกดดันไหม
กดดันกดดันสุด
อืมกดดันเนาะมันแบบ
อืม
มันมันพลาดไม่ได้แล้วมันก็ไม่อยากให้พลาดเพราะว่างานมันใหญ่งานมันมันต้องใช้ระยะเวลาการเตรียมเยอะมันมันมีเวลาจำกัดของมันเพราะฉะนั้นแบบถ้าเราพลาดแม้แต่นิดเดียวอะงานมันก็จะอาจจะแบบเลื่อนหรือว่างานมันจะไม่ตรงล็อกตรงเวลาที่เขาวางแก๊ปไว้อะไรเงี้ยใช่
อืม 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 อืม
อย่างที่อายบอกว่างานมันใหญ่ใช่ไหมเพียงยกตัวอย่างมาอย่างคลิปมันจะมีคลิปหนึ่งที่แบบเป็น line up ของศิลปิน
อืม
อืม
และแบบมีดีเจประมาณสิบกว่าคนนะครับก็คือเราต้องตัดคลิปดีเจทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในคลิปคลิปเดียวแล้วก็เราต้องส่งมาให้เขาเพื่อให้เขาเช็ค confirm อีกทีว่าเขาเนี่ยโอเคไหม
ทางดีเจ
อืม
ใช่
ใช่ใช่
มันก็เป็นอะไรที่แบบกดดันนะ
อืม
เพราะแบบต้องทำให้แบบให้เขาชอบให้ได้อะ
แต่เราก็ได้เรียนรู้เนาะ ในส่วนนี้ก็เติบโตไปเรื่อยๆ
อืมใช่
เรื่องนี้เราทั้งสองคนเนี่ยคิดว่าประสบการณ์ในการฝึกงานอะสำคัญต่อชีวิตเราอะมากน้อยแค่ไหน
จริงๆก็มากนะคือไม่รู้ดิเราเราว่าการเรียนมหาลัยกับการฝึกงานอะคือมันต่างกันมากๆเห็นเห็นได้ชัดเลยเวลาพอเราฝึกงานเสร็จอะไรเงี้ย
อืม
เรารู้สึกว่าเรามีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วเราก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นคือวัยมหาลัยเงี้ยคือเรายังแบบเป็นเด็กขี้เกียจอยู่นะแบบเฮ้ยไม่อยากเข้าคลาสนี้เราก็ไม่เข้าแต่ว่าเราอันเนี้ยเรามาทำงานอะเรามีความรับผิดชอบรออยู่ข้างหน้าถ้าเราไม่ไปอะงานเราก็จะหยุดอยู่งี้แล้วคนอื่นเขาก็รอเราไปเรื่อยๆเงี้ยซึ่งมันแบบไม่ได้อะแต่ว่าคลาสเรียนก็คือคลาสเรียนแบบ
อืม
อาจารย์เขาก็สอนต่อไปได้โดยไม่มีเราอะไรเงี้ยเราก็มาเรียนย้อนของเราเองดิแต่งานของเราอะคือทุกวินาทีอะแม่งคือเงินแม่งคืองานแม่งคือแบบงานที่เราต้องทำให้เสร็จจริงๆอะเพราะฉะนั้นแบบมันต่างกันมากอยู่
อืม อืม
คิดว่าสำคัญมากๆเลยนะมันเป็นแบบอีกส่วนหนึ่งของชีวิตเพราะว่าแบบคือถ้าเรามีประสบการณ์อะเราก็จะเหมือนแบบเราก้าวนำหน้าคนอื่นไปก้าวหนึ่งแล้วอะ
อืม ถ้าย้อนกลับไปเมื่อที่เราคุยกันเมื่อต้นคลิปอะก็เหมือนแบบบางทีก็แบบว่ามีที่อื่นหรือมีที่ในใจที่อื่นด้วยอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกเสียใจไหมที่ได้มาฝึกงานที่ Woody
ไม่เลย ไม่เสียใจเลย
อืม
เรารู้สึกว่าที่นี่มันให้เราทำงานจริงๆ ก็ต้องยอมรับว่าแบบโลกปัจจุบันอะเนาะ เวลาแบบเข้าฝึกงานหรือว่าเข้าไปสมัครงานจริงๆ พอเราแบบจบมีใบปริญญาอะไรเงี้ย ชื่อองค์กรที่เราเคยฝึกหรือชื่อองค์กรที่แบบเรามี connection ด้วยอะ
ครับ
มันสำคัญกับสายงาน บางทีมันก็สำคัญ บางทีมันก็ไม่สำคัญ แต่ว่าเราว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบทำให้ approve ได้ว่า เฮ้ย เราเคยฝึกที่นี่ แสดงว่าเรามี
อืม
potential ที่จะทำงานนี้ เรามี potential พอที่จะได้เข้ามาฝึกที่นี่เพราะฉะนั้นงานที่เรากำลังจะไปสมัครอะ
อืม
แสดงว่าเราอะมีศักยภาพที่โอเค you แบบมีความสามารถ you ทำงานนี้ได้ โอเค เขาอาจจะคัดเลือก you เป็นเบอร์ต้นๆ ของ top list ที่แบบเข้าไปสมัครงานก็ได้
อืม
อะไรเงี้ยมันก็
อืม
มันก็ดีอะค่ะ ต่อเราอะ อะไรเงี้ย ที่แบบใบเบิกทางทำให้เราแบบสมัครได้หลายที่อะไรเงี้ย
เราไม่เสียใจเลย เพราะว่าเรามองว่าบริษัทนี้ก็มีชื่อเสียงในประมาณหนึ่ง
ใช่ มันมีชื่อเสียงมากใช่
ที่จะทำให้เราสามารถไปต่อได้ในอนาคต
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม แล้วยีนล่ะ
ไม่ไม่เสียใจเลยเพราะว่าแบบรู้สึกว่ามันคุ้มแล้วนะได้ได้มาทำงานจริงๆแล้วก็ได้มาทำงานกับบริษัทที่แบบมีชื่อเสียงทุกคนรู้จักมันแบบเป็นอะไรที่แบบไม่รู้ว่ามันตื้นตันใจอะใช่
ภูมิใจ มันตื้นตันน้ำตาจะไหลวะเนี่ย
ไม่ไหลไม่ไหลยังไม่ไหล
อ๋อเห็นตาแบบลื่นๆอ่ะแล้วทีนี้อยากรู้ว่าถ้าจบการฝึกงานไปนะความคิดเราตอนเนี้ย ถ้าจบไปแล้วยังอยากทำงานสายแบบด้านนี้ต่อไหม หรือว่าอยากเปลี่ยนสาย
ยังอยากทำอีเวนต์อยู่ค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราถนัดอะ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราฝึกมาตั้งนานแล้ว
อืม
เรายังหาความชอบกับมันได้เรื่อยๆ คืองานมันไม่หยุดนิ่งเราคุยกับคนไม่เคยเหมือนเดิมสักคนอะไรเงี้ยเราก็จะเจอคนใหม่ๆ
อืม อืม อืม
คนที่เขาเก่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราก็จะได้ประสบการณ์ที่ดี ได้ connection ที่ดี ได้เจอคนแบบเก่งๆเยอะแยะไปหมดเลย
เราก็มองว่าเราก็ได้พลังบวกในตรงนั้น
ใช่เราได้พลังบวก เราได้แบบมุมมองของเขา แนวคิดของเขา
อืม
ทัศนคติของเขาแบบเต็มไปหมดเลยอะ
ที่คิดไว้นะคืออยากไปลองทำอย่างอื่นมากกว่าอยากลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้แบบไปเจองานสายอื่นมากกว่าเหมือนแบบที่เคยพูดเล่นๆกันไว้
อืม อืม
เรื่องแบบอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
อืม
อยากลองทำธุรกิจมากกว่า
ณ ตอนนี้นะครับ อยากจะฝากอะไรถึงคนที่เราได้เจอหรือว่าองค์กร Woody World บ้างไหม
ถึงองค์กรคือเรามีความเชื่อใจใน Woody อยู่แล้ว
อืม
มันเป็นองค์กรที่เปิดมานาน แล้วก็มีพี่ Woody ที่เขาเป็นแบบไอคอนของที่นี่อยู่แล้ว
อืม
ทุกคนรู้จักเขาเนี่ยแม่เราก็เป็นแฟนคลับเขาอะไรเงี้ย
อืม
ที่ให้เรามาอยู่ตรงนี้ได้ก็คือแม่เราเหมือนกันที่เป็นแฟนคลับเขา
อืม
ก็แสดงว่าเขามีชื่อเสียงมีความน่านับถืออะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นองค์กรที่ดีค่ะ แล้วก็อยากให้เป็นองค์กรที่ดีอย่างนี้ต่อไป ส่วนพี่ๆในองค์กร พี่ๆอีเวนต์ของเราแล้วกัน เราสองคนอะไรเงี้ย
อืม
พี่ๆเป็นกันเองมาก แล้วก็เวลาเขามีอะไรเงี้ย คือเขาสอน
อืม อืม
เขาอยากให้เราคิดได้ด้วยตัวเอง แต่เขาก็จะสอนไปด้วย เขาก็จะถามแนวคิดเราก่อนว่า อ่ะ น้องอายคิดยังไงกับเรื่องนี้ น้องอายจะจัดการยังไงกับเรื่องนี้
เขาไม่ปิดกั้นเรา
เขาไม่ปิดกั้นเลย เขาก็จะคอยบอกว่า โอเค งั้นลองคิดแบบนี้ไหม หรือว่าน้องอายลองมองมุมกว้างๆอย่างนี้นะให้เราลงไปดูงานด้วยตัวเราเองอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าขอบคุณจริงๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเป็นคนสำคัญเหมือนเป็นอีกหนึ่งคนในแผนงานที่ทำให้งานเนี้ยมันสำเร็จลุล่วง
อืม อืม
ขอบคุณก็พี่ๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆฝึกงานจริงๆดีใจมากที่เจอเพื่อนๆเพราะว่าก่อนหน้านี้คือแบบเจอไม่กี่คนก็คิดว่าเหงาแบบอยู่คนเดียวหรือเปล่าพอแบบเจอเพื่อนๆเยอะๆอย่างเงี้ยก็เรารู้สึกว่าแบบเออมันเป็นแบบอีกหนึ่ง หนึ่งสิ่งที่ทำให้เราอยากมาทำงานทุกวันอะไรเงี้ยการเจอเพื่อนคือแบบสิ่งที่สนุกสำหรับเราแบบชีวิตเราแบบมีไม่กี่อย่างก็คือหาความสุขจากการเจอเพื่อนแค่นี้ก็ได้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แบบคอยสนับสนุนคอยเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณค่ะ
อืม อืม
อยากให้แบบลองเปิดใจเลยเพราะว่าแบบระยะเวลาในการที่เรามาฝึกงานเนี่ยมันค่อนข้างสั้น
อืม
อยากให้แบบเปิดใจคุยกับพี่ๆไม่เข้าใจตรงไหนแบบถามได้เลยเพราะผมเชื่อว่าแบบพี่ๆเขาเนี่ยรอให้คำตอบเราอยู่ ใช่ครับ